สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับแมป Let's Play อีกเช่นเคย ทำไมแหลกได้วะ แป๊บ เอา แปดสิบพอละ ทำไมแหลกๆวะ แป๊บนะ โอ้ หนัก หนัก หนักกว่าเดิมอีก อ๋อ รู้แล้วทำไมแหลก ต้นไม้นี่เอง แม่งเยอะจัด มาเยอะมันแหลก เออ วันนี้เราก็เห็นว่าตรงเนี้ยโล่งไปหน่อย จะมาทำบ้านพักกันหน่อย เออ เอาไว้แบบว่า เราไม่ต้องเดินกลับตรงนู้นแม่งไกล คนบอกไม่ไกลหรอก แป๊บเดียวก็ถึง เออ แล้วแต่จะคิดเลย ผม ผมว่าแม่งโคตรไกลเลย ก็ไถป่าสักหน่อย เตรียมไม้สักนิดหน่อยละ เออ เชิบ เท่านี้ก็คงพอมั้ง เออ เฮ้ยพอละ เราแตะเอาตอมไม้ก่อนแล้วกัน อืม เราให้ทางเข้าอยู่ตรง ตรงนี้แล้วกัน โต๊ะคราฟหน่อย โต๊ะคราฟอะต้องมีอยู่ทุกที่ บันได เอาเยอะๆหน่อย สี่พอมั้ง น่าจะพอ เฮ้ย อย่า อย่าดิ เออ นี่ ว้าย ติดหัว ไม้แม่งติดหัวฉันเลย เออ ต่อเลย อืม อ่ะ เจ็บเจ็บ อ่า นี่ เสร็จแล้วเราก็ทำ นี่หน่อย กบกบ เดี๋ยวค่อยตกแต่ง คือตรงนี้ จะดีหรือเปล่าวะ ตรงนี้มันต้องเป็นดิน เพื่อให้แบบ มีความเป็นหน้าผาหน่อยถมถม เฮิบอ่า โอเค แล้วบ้านเราก็จะอยู่ระดับตรงนี้ ก็ ไถ ไถทีเดี๋ยวดูนะปรับฟ้าได้ดูนี่ เอฟ พี เอส พุ่งเลยอันนี้ เอฟ พี เอส อยู่อะไร โอ้ยกดผิด เอฟ พี เอส อยู่ที่สามสิบเป๊ะๆโอเคเดี๋ยวปรับ ไอ้นี่ ปรับเป็นฟ้าได้ดู ดูพุ่งดูพุ่งสี่สิบกว่า เออแต่ดูโลกไม่สวยเลย เออแล้วก็แบบเหมือนเดิมเพื่อความสวยงามยอมแหลกหน่อย เออ ก็เนาะคอมมันก็เก่าแล้ว ทำใจ มา เราก็เริ่มด้วยตรงนี้ตรงนี้ อืม บ้าน บ้านไม่ใหญ่หรอกเนาะ เออ เอาแบบเล็กๆพอ เอาชุบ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  เนี่ยขนาดนี้พอ บ้านหรือหอคอยวะ ฐานไม่อย่างกับหอคอย ก็การจับเครื่องมือของผมก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เออ pickaxe ไว้สองอัน อันนี้ pickaxe ขุดหลักอันนี้ขุดรองขุดรอง fortune พกมาอีกอันหนึ่งเป็นไอ้นี่ โอเค เดี๋ยว อ่า เราเดินออกก่อน นี่เสร็จแล้วแปะไม้อก อืมไม่เอา เอาอันนี้ดีกว่าคือกะจะทำ อัดรูตรงนู้นเนี่ย เราก็ถมตรงนี้ซะ เพราะไม่ได้ใช้งานอะไร ติดหัวอีก ไถต้นนี้ไปด้วยแล้วกันขวาง เออ เอาอันนี้ขึ้นมา อันนี้ปิดไปก่อนโอ๊ยโอ๊ย กระตุก ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้แตะ Let's Play เลย เพราะว่าไปนั่งเล่น .a กับเพื่อนอ่ะเนอะจะเปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ออกก็คงเปิดเทอมพอดีเป๊ะเลย บางคนถามว่า อะไรว่าบ้านมึงยังไม่เปิดเทอมอีกเหรอ ใช่ ไม่เปิดเทอม มันเปิดช้านะ ช้ามากๆเลยเปิดยี่แปดเออ แล้วเจาะรูสองข้างพอ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนพื้น พื้นเราจะเอาไงดี อืม พื้นเราเอาเป็นงี้ดีกว่า เออ เสร็จแล้วเราก็ปักท็อตหน่อย หลังคาหน่อยดีกว่า อืม ทุ่งดอกลิลิก โอเค แล้ว อืม อืม ปัญหาใหม่แล้ว ทำบ้านใกล้ไป จะเอาเทจเพจวางอ่ะ เออ บ้านใกล้ไปก่อเหตุ อืม ครับนะ เฟ้น อันนี้หน่อย ฮึบ ฮึบ จะดีไหมวะ เออ จะดีไหมวะ อืม คงจะดีนะ อืม เริ่มไม่แน่ใจละ เริ่มจะไม่แน่ใจแล้วเนี่ย ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า เอ้ยบันไดอีก บันไดอีกหน่อย เฮิบเฮิบ เอา อัพปั๊บปั๊บเนื้อที่มันมีสามสล็อตเอง ไม่ต้องหรอกข้างนอกข้างในอย่างเดียวพอ เฮ้ยอาเบะเดินมาอีก ถ้าเรามาใช้เทสเพจเอาข้างในพอ โอ้ย เริ่มเริ่ม แม่งเริ่มเน่าแล้ว เนี่ยเริ่มจะเน่าเน่าแล้ว โอเคแล้วก็ได้ในบ้านมาอย่างนี้ละ กล้องเก็บของสำหรับบางทีที่ เรามีไอเทมมาเก็บไว้อะไรเงี้ย เอาเชฟ แปดกล่อง ไอรอนอีก ขาดไอรอน โอ้ย ชึบ แวะเก็บไผ่แป๊บโอ้ย ไผ่แม่งเยอะจนไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ย เนาะ ไผ่แม่งเยอะเกิน เราจะเอายังไงดี ฟาร์มเนี่ยเกะกะเหลือเกิน จะทำยังไงกับมันดี เดี๋ยวรู้กันตอนหน้า อะชึบอะชึบอะชึบ อืม เอาซะหน่อยให้มันมีเสียงประตูหน่อย เรามีของอะไรต้องเก็บมั่งชูการ์เคน เข้ากล่องนี้ไปแล้วกัน ซีดด้วย ส่วนไอ้พวกเนี้ยเก็บอัดกล่องนี้ให้หมดเลย ว้าย เอ็มเมลอน โอ้มีเกินละมีเกินละเริ่มจะเยอะกว่า เอ็มเมลอนแม่งจะเยอะกว่าทองอะเนี่ย ไม่น่าจะใช่ละมั้ง ช่วงนี้ของน้อยมาก อืม แบบนะ อืม เหล็ก เหล็ก อ๋อ เหล็กอยู่กล่องนี้ สี่อัน ต้องโต๊ะครับ ถามว่าจะเอาเหล็กมาทำอะไรเหรอ ทำทิปไวฮุก เสร็จแล้วก็เอามาแปะที่กล่อง เอาต้องคราฟข้างๆด้วย อินดี้มาก โอ๊ย โอเค อาเจ็บอาเจ็บ ไม่ต้องงงข้ามีดาบเบนออฟออโตพอด เฮ้ย นึกว่าเอนเดอร์แมนนะเนี่ย อะ เกิดเฉย อยากให้เกิดไม่เกิด โต๊ะคราฟอีกสักอันหนึ่งแล้วกัน อ้าว หินอีก หิน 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 อ่ะ ไม่เอา ไม่เดินกลับไป แม่งไกล ฝนตกอีก แหลก แหลกเลย แหลกมาก หิน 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 พอแล้วมั้ง อาเชิบอาเชิบ โอเค ทำเป็นบ้านเล็กๆ อืม หลังคา หลังคาเราจะทำยังไงดี หลัง อ่ะ ไม่ใช่ละ แป๊บ อ๋อ นึกว่าเจอบั๊ก กะจะโทษเวอร์ชันใหม่นะว่ามีบั๊ก มันบอกฮะเวอร์ชันใหม่ ใช่หนึ่งจุดแปดจุดหกเออ ไอ้เมื่อวานออกหนึ่งจุดแปดจุดห้า วันนี้ออกหนึ่งจุดแปดจุดหก แม่งออกอะไรได้ทุกวันวะเนี่ย อัปเดตเนี่ยขยันกันเหลือเกิน รู้ไหมกินเนื้อที่คอมเนี่ย โอ้ย เออ อืม คือเราต้องขึ้นมาอยู่บนนี้ใช่ไหมเนี่ย อาเชิบ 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 อืม เอ้ย ทำไมมันถึงวางยากขนาดนี้วะเนี่ยหลังคาเนี่ย โอ้ยแล้วก็ต้องมาด้านนี้อีก แล้วก็ต้องมาด้านนี้ ด้านนี้ ว้าย เซ็งชิบเป่ง เอ้าติด อะไรจะกันนักกันหนาวะเนี่ย เฮิบเฮิบ เออเราก็ไปแก้ตรงนี้ ก็ เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเวลาแบบว่า ตัดไปแล้วแล้วเดี๋ยวให้ดูภาพบ้านนี้เสร็จนะว่าแม่งนานเหลือเกิน
โอเคหลังคาเราก็ได้เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเถอะนะ มันแหลก โอเคนะ ขอเถอะนะมันแหลกเกิน แหลกเกินจะบรรยายเออแล้วก็เหลือส่วนนี้เป็นส่วนที่ไม่ไม่ได้จิ้มดินลงไปแล้วก็จัดการทำให้มันเสมือนจริงหน่อย แบบว่าไอ้บ้านอะไรวะทำไม่แค่นี้เออแล้วก็ต้องเสริมนี่หน่อยนี่นี่นี่ต่อนี่นี่ นี่ เออฐานเป็นหินอะไรเงี้ย โอเคแล้วด้านในนี่เราทำไงกบดิรออะไร รออะไรกบเลย กบไงกบเดี๋ยวตัดท็อตก่อนท็อตท็อตท็อต เฮ้ยไม้สแต็กหนึ่ง โอเคเสร็จละเล็บไปเอาขนแกะมาทำเตียงเฮ้ยเรามีแกะป่ะ แกะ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  มีไหมวะไม่มีเว้ยมีแต่ไก่ตัวเดียวของเราแล้วก็หมาผู้ซื่อสัตย์ของเรา เออ เฮ้ยไปต่อ ไปต่อไปต่อ ไม่เห็นไหมพอไม่มีฝนนะสบายสบายเลย ก็ เดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวจะลองเอา map ไปเปิดในเซิร์ฟเวอร์ดูเพราะว่าถ้าเปิดในเซิร์ฟเวอร์มันจะไม่ lag ตัวเกมพอไม่ lag ตัวเกมแล้วก็จะสบาย ขนแกะไม่มีให้กูหน่อยเหรอวะ เท่าไหร่เนี่ยขอหกก้อนไม่กบขาดก้อนหนึ่งเดี๋ยวไปหาแป๊บ หาแกะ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  แกะอยู่ไหน แกะอยู่ไหนเราต้องการขนแกะอีกก้อนเดียวเอาม้าไปหาแกะแม่งเลย ม้าม้าม้าแกะม้าเราต้องไปหาแกะกันม้า เฮ้ยม้าตัวนี้แม่งไม่เลยหาแต่เล็กน้อยโคตรโคตร แกะไปไหนหมดวะ แกะ ไปไหนแกะ เฮ้ยดิบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่มีเหรอ เฮ้ยโอ้โห เขาบอกว่าบนเขาต้องมีแกะ มีแกะบ้านมีแต่หมูเฮ้ยแกะแกะแกะหมูเยอะเหรอ แกะเอ้ยไปไหนหมดหมูแกะ ใครบอกว่าไอ้เกมที่เป็นแกะไม่มีหมู เออโวยละ แกะอยู่ไหนแกะ โอ้ยแกะหายเว้ยโอ้ยกระตุกเป็นระยะเลย หมูอีกแล้วเหรอไม่เอาละ โอ้โห ครั้งนี้มันมาดูโอ้ย ทำไมเขาตรงนู้นมันมันเรียบจังเลยวะแล้วเกาะบินได้ เฮ้ยอาเจ็บอาเจ็บอาเจ็บ โอ้ย แกะ เฮ้ย จะทำเตียงนี่ยังไม่ได้เลย ทำไมไปไม่ได้วะ โอ้โหในขนาดนั้นนะ เฮ้ย แกะแกะอยู่ไหนแกะ หายากแท้ๆเนี่ยแกะ แกะแกะไอ้แกะอยู่ไหน ไอ้แกะอยู่ไหน มาเป็นม้าไว้บนใบไม้ละโอ้ยเนี่ยไม่บนใบไม้ละ ไม่แกะหายไปไหนวะ หายหมดเลย เช้าไว้ขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบก มีแต่อัว เฮ้ยอะไรกันวะเอ้ามา มา เอาช่างมันเถอะเนาะใช่แกะเหรอเหนื่อยแล้วนะมาเนาะ อาเจ็บอาเจ็บ มันไม่มีอะไรหรอวะเนี่ยเนี่ยพอเข้าตัวนี้ละแหลก แล้วก็ชูด ไปตรงนู้นแป๊บนึงเอาเป็นว่าเดี๋ยวหาคนแกะได้แล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วกัน
เฮ้ยหลังจากที่เราได้ไปวิ่งหาแกะมาเนี่ย เราก็ไม่ได้เจอสักตัวเลยดู ห้าอันเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย เนี่ย เออ อ๋อเราก็ครับเตียงเถอะ คงไม่ได้ละ ก็เดี๋ยวมีเตียงนึงเดี๋ยวเอามาวาง เดี๋ยวเอามาวางตรงนี้ เออ ก็สำหรับวันนี้คงไม่ได้นี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ ก็ ฝนตกอีกแล้ว ก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของผมด้วยนะครับ ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า